สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับผมดำริศ วิริยคุณครับดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็มีข่าวสารสาระที่น่าสนใจนะครับมานำเสนอในวันนี้ครับสาระแรกเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับดรชัยยงสัจจิพานนท์เอกอัครราชทูตณกรุงวอชิงตันดีซีและนายธนธนวิทย์สิงหเสนีอัครราชทูตนะครับได้เดินทางไปพบปะชุมชนไทยในรัฐนิวยอร์กและใกล้เคียงที่ภัตตาคารจีนมูแลนนะครับในควีนนิวยอร์ก ครับงานนี้นายรัศมีจิตธรรมกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเชิญนักธุรกิจไทยไปร่วมงานกันมีอาทินายนิรันดร์ เจตนะเมธนะครับเจ้าของร้านอาหารห้าแห่งในแมนฮัตตันนายวิชัยชลาลายวันนักธุรกิจนำเข้าสินค้าไทยนางสุจิตราปาลีวงศ์ประธานศูนย์วัฒนธรรมไทยแห่งรัฐนิวยอร์กบรรยากาศเป็นไปอย่างกันเองนะครับแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์ต่อชาวไทยในต่างแดนด้วยนะครับ สาระที่สองนะครับกลับมาที่ประเทศไทยนะครับยังมีรายงานกิจกรรมของเยาวชนไทยในยุโรปนะครับสิบประเทศที่มาร่วมโครงการเรียนรู้วิถีไทยตามรอยพระยุคลบาทมาเยือนประเทศไทยนะครับวันนี้เข้าเยี่ยมคารวะนายสุทธิชัยวีระกุลสุนทรนะครับประธานสภากรุงเทพมหานครนะครับและก็ประธานสภากรุงเทพมหานครก็จัดต้อนรับอย่างสมเกียรติในห้องประชุมของสภากรุงเทพมหานครนะครับหลังจากนั้นก็บรรยายให้ทราบถึงภารกิจของสภากรุงเทพมหานครและก็หน้าที่ของสก ทุกคนนะครับ ก่อนที่จะถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกสร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่เยาวชนและผู้ปกครองเป็นมากเลยนะครับไปติดตามชม
อ่า ข้างหน้าก็หลบนิดนึงครับ
ข้างข้างหน้าหลบนิดนึงค่ะ
มองกล้องครับมองกล้องครับ ดีครับ กล้องนะครับ ข้างหน้าหลบนิดนึงครับ
คารีนะ du skal bøje lidt ned.
สองสาม มองกล้องครับ One two three เรียบร้อยครับ
ครับสำหรับกิจกรรมของโครงการเรียนรู้วิถีไทยตามรอยพระยุคลบาทและทางรายการก็จะติดตามนำมาเสนอจนจบ โครงการทุกวันนะครับ ช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ วันนี้รับเกียรติจากพระครูวิสุทธิกิติคุณเจ้าวาดวัดอัมพุวรารามอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับผู้ริเริ่มโครงการมหัศจรรย์สอนสอนธรรมะในต่างประเทศนะครับนมัสการพระคุณเจ้า
ขอเจริญพร
ก็ตอนนี้ พระคุณเจ้าได้ไปมาหลายประเทศแล้วแต่ตอนนี้โครงการที่กำลังทำอยู่มีอะไรบ้างครับ
คือโครงการที่วางไว้ตอนนี้เนี่ยทั้งภาครัฐบาลและก็ภาคเอกชนร่วมกัน คือจัดการประเพณีสงกรานต์ไทย ในต่างแดนก็คือที่สวิตเซอร์แลนด์ก็สี่เมืองด้วยกัน
ครับ ครับ
ในเดือนเมษาปีหน้า สัปดาห์แรกก็คือวันที่เจ็ดก็เมืองลูเซิร์น
ครับ
สัปดาห์ที่สองก็ที่เมืองนอยชาเตน
ครับ
สัปดาห์ที่สามคือเมืองบาเซล
ครับ
แล้วก็สัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษาก็คือเมืองเอวาดอง
ครับ
และยังมีประเทศฝรั่งเศสอีกเมืองหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ที่เยอรมันอีกสองเมืองก็จะเป็นเจ็ดเมืองด้วยกัน
ถือว่าเป็นการบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ถามมาว่าปี ปีหน้านี้ซึ่งจากจุดนี้ไปจะมองว่าอีกไม่กี่เดือนแต่จริงๆเวลามันเร็วมากใช่ไหมฮะ
ก็ให้ทุกคนช่วยกันทำหน้าที่คือเชื้อเชิญเจริญพร
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของลูกเพื่อนของตัวเองให้มาทั้งครอบครัวมาทานอาหารฟรีอาหารอร่อยหลายอย่างมากหลายสิบหลายหลายสิบเจ้าภาพด้วยกันอาหารเครื่องดื่มทุกอย่างจะฟรีหมด
ครับ ก็หมายว่าใช้ จัดงานสงกรานต์ขึ้นมาใช้ เรียกว่าเป็น ธรรมะนำด้วย แล้วก็เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีไทยด้วยนะครับ
ก็มันเป็นอะไรที่ทุกคนทำแล้วปลื้มใจแล้วก็ได้เห็น
ครับ
เห็นอนาคตของตนเอง
ครับ วันนี้ก็นมัสการนะครับ พระคุณเจ้านะครับ ที่ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการครับ
สาธุเจริญพร
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ในโลกนี้มีวิธีมองโลกอยู่หลายแบบ หนึ่ง มองตามความเป็นจริง คือมองอะไรก็ตามก็มองบนพื้นฐานของความเป็นจริง ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาพิจารณาไปตามเนื้อผ้า ดีก็บอกว่าดี ร้ายก็บอกว่าร้าย สอง มองโลกในแง่ดี ก็คือสามารถมองเรื่องร้ายๆให้เห็นแง่มุมที่ดีงามล้ำเลิศได้ ซึ่งการมองโลกในแง่ดีก็เป็นวิธีมองโลกแบบหนึ่งที่ช่วยให้เรารับมือกับสิ่งที่เลวร้ายได้ และสามมองโลกในแง่ร้าย คือมองอะไรก็ตามมองลบหมด แม้แต่สิ่งดีๆก็ยังมองให้เห็น ก็ยังมองเห็นแต่ด้านลบ การมองโลกที่เป็นปัญหาก็คือการมองในแง่ลบมากเกินไป ทำให้ไปบั่นทอนกำลังใจของคนอื่น ทำให้เขาไม่กล้าลุกขึ้นมาทำอะไร ในส่วนของคนมองในแง่ลบก็ทำให้มีจิตใจที่เศร้าหมอง ได้เห็นแต่ด้านที่ไม่ดีของคนอื่น ฉะนั้นการมองดีก็สุดโต่งข้างหนึ่ง การมองลบก็สุดโต่งข้างหนึ่ง จะมองอะไรหันมามองตามความเป็นจริง คือสิ่งที่ดีที่สุด
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก ซีเดสโก Excellent in Quality Excellent in Services
ข้ามภูเขาลงทะเลหรือที่อยากจะไปไหน ฟ้าแสนกว้างแผ่นดินแสนใหญ่ความงดงามนั้นอยู่หนใด ปลดปล่อยใจ ไปตามความฝันแล้วฉันจะพาเธอบินไปเอง ไปจะไปกับฉัน
เอื้องหลวง สวัสดีค่ะ
แล้วฉันจะพาไป
ไปเที่ยวกับคนที่คุณรัก ไปกับเอื้องหลวงการบินไทย
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ทีนี้พูดถึงภาพใหญ่ก่อนว่า รัฐบาลเนี่ย ด้วยตอนนี้เราก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียน ทีนี้เนี่ยการค้าขาย ระหว่างประเทศเนี่ย ก็จะมีน่าจะมีการเคลื่อนไหวสูงขึ้น แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์ที่มี เรียกว่ามีชื่อเสียงหลายๆผลิตภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรที่เป็นการแปรรูป หรือว่าจะเป็นสินค้าเกษตรตัวเองก็ตาม เองก็ตามก็ จากการที่ประสบการณ์ของตัวเองที่เราออกต่างประเทศมาเนี่ยทาง ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ยก็ต้องการสินค้าของเราในหลายๆอย่างทีนี้ในโครงการของบัวแก้วสัญจรที่มา พื้นที่จังหวัดต่างๆเนี่ย คือ เป็นการแชร์ข้อมูล อย่าไปเรียกว่าเป็นการให้ความรู้ดีกว่าเป็นการแชร์ข้อมูลระหว่างส่วนกลางซึ่งเป็นกระทรวงการต่างประเทศที่เราออกต่างประเทศว่าเรามีความเชี่ยวชาญทางด้าน มิติของต่างประเทศเราก็มาแชร์ให้กับทางฝ่ายจังหวัดเขาฟัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ยมีการ ติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านสามประเทศหลักๆก็คือประเทศลาว กัมพูชาและเวียดนามก็มีการค้าขายกันระหว่างพ่อค้าไทยกับพ่อค้าของจังหวัดเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านทีนี้ทางเราก็มารับฟังว่ามีอุปสรรคอะไรบ้าง ที่ฝ่ายจังหวัดมีอยู่ แล้วทางเราเนี่ยสามารถจะอำนวยความสะดวกอะไรได้บ้างให้กับทางฝ่ายจังหวัด แล้วนอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยทางเราก็อยากจะรวบรวมข้อมูลของทางจังหวัดต่างๆที่เราไปว่ามีสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าของประเทศไทยที่เป็นสินค้าที่ชูโรงเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียงที่เราสามารถที่จะ นำออกไปในต่างประเทศเพื่อไปค้าขายกับประเทศเพื่อนบ้านหรือประเทศที่เราไปได้ ครับ
แล้วที่เสนอไปจะต่อยอดยังไงไหมคะ
เอ่อ หมายความว่าสินค้าผลิตภัณฑ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะของจังหวัดอุบลเนี่ยค่ะ
เอ่อเรามีการพูดถึงว่าจะใช้ สถานทูตของเราสถานกงสุลของเราเนี่ยประชาสัมพันธ์ข้อมูล เอ่อ เกี่ยวกับตัวสินค้าพวกนี้นะฮะที่เรามี ให้กับประเทศที่เรา ที่มีความสนใจเนี่ยให้ทราบ นะ อาจจะต้องมีการพัฒนาต่อยอดในอนาคตในเรื่องผลิตภัณฑ์ที่ไปแข่งกับ ประเทศอื่นๆด้วย ครับ
อันนี้ก็เผอิญมี มีน้องๆจากที่กรมกงสุลมาด้วยเขากำลังมาติดคอมพิวเตอร์สำหรับรับรองเอกสารนะครับ
ผมคิดว่าแนวทางในการพัฒนาในอนาคตอันใกล้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่ เรามองว่าจังหวัดนี้จะเป็นศูนย์หนึ่ง ที่เป็นศูนย์ประสานงานของกระทรวงทีนี้ณวันนี้ยังติดที่ระเบียบราชการ ว่า เราก็ต้องหารือปลีกข้อปลีกย่อยรายละเอียดกว่าจะนำพาไปถึงจุดนั้นก็ต้องใช้เวลาพอสมควรแต่อย่างน้อยเนี่ยเราก็ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกอย่างสูงแล้วก็ที่ ให้ความพร้อมเราเรื่องสถานที่ และช่วยช่วยเหลือทางสำนักงานเนี่ยเรื่องอำนวยความสะดวกในทุกๆทางก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมี มีการพัฒนาไปสู่ จุดที่ว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยจะต้องกลับมามองภายในมากขึ้น บางครั้งเราออกต่างประเทศไปแล้วเนี่ยแล้วเราไม่สามารถจะมาแชร์ข้อมูลไม่มีศูนย์ประสานงานเนี่ย ข้อมูลที่เราได้มาความรู้ที่เราได้มาเนี่ย อาจจะนั่งอยู่เฉยๆณวันนี้เนี่ยที่เราพยายามทำโครงการบัวแก้วสัญจรหรือไม่ก็มาอบรม นักจัดรายการวิทยุกระจายเสียงท้องที่เนี่ย ก็เพื่อการนี้โดยเฉพาะทีนี้ ทางฝ่ายกระทรวงเองก็อยากจะก้าวไปสู่ center ที่ถาวรมากขึ้น เพื่อที่คนที่สามารถจะมาคัดข้อมูลจากเราและรู้ว่าเรามีตัวตนอยู่ในในประเทศด้วยไม่ใช่มีแต่พิธีการทูตหรือกงสุลไม่ใช่เพียงแต่ว่าทำพาสปอร์ต รับรองหนังสือในมิติของต่างประเทศ เราก็คือหน่วยราชการส่วนหนึ่งที่จะต้องเซิร์ฟประชาชนคนไทยทั่วๆไปเหมือนกัน
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ ซี พี Fresh Mart และ เซเว่น อีเลฟเว่น
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ ปฏิทินแรกไปเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ คุณนพรัตน์ศรีเจริญนักศึกษาปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยจอร์เจียนะครับ ไปร่วมกับกลุ่มนักศึกษาไทยที่มหาวิทยาลัยโอไฮโอ จัดเลี้ยงส่งเพื่อนที่สำเร็จการศึกษาทางรายการก็แสดงความยินดีด้วยนะครับ ประเด็นที่สองก็เป็นการประชาสัมพันธ์จากวัด สมเด็จเยอรมันนะครับ จะจัดงานวันเข้าพรรษาในวันที่ ห้า สิงหาคมนี้ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนชาวไทยในเยอรมันนะครับ ไปร่วมงานกันโดยพร้อมเพรียงนะครับ นั่นก็เป็นสาระเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับ ส่งมาได้ทางอีเมล ไทย ซี วัน แอท จีเมล ดอท คอม นะครับ เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube พิมพ์ก็ว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปี และรับชมรายการได้ทาง ช่อง Bangkok ที วี ในเครือข่ายเจริญเคเบิลทีวีนะครับ ซึ่งรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ วันนี้เวลาหมดแล้วผมก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน